สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้มาแนะนำแนวทางในการเล่นลิปโป้เนาะ ซึ่งอ่าลิปโป้เนี่ยเป็น fighter ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับผม ก็ยังสามารถนำมาเล่นกันได้เนาะ เพราะว่าไม่ได้โดนปรับอะไรเยอะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกับอ่านาคอนก็จะเล่นสู้ยากนิดนึงนะ นี่ก็โอเคครับผมฟาร์มไปก่อนเนาะช่วงต้นเกมผม ก็จะ ตัวนี้เป็นตัวนึงที่เล่นไม่ค่อยยากเนาะ เล่นค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม ก็แนะนำเล่นกันได้นะครับ ก็ฟาร์มเนาะ ก็เทคนิคการฟาร์มก็ส่วนใหญ่ก็จะฟาร์มจบตรงข้ามกับมังกรเล็กเนาะ นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็เวลาฟาร์มเนี่ยแนะนำให้กด skill สองก่อนเนาะ แล้วค่อยกด skill หนึ่งหรือว่าตีธรรมดาเนาะ เพราะว่ามันจะได้ ลด cooldown skill สองได้นะครับผม เมื่อตีธรรมดาเนาะ ก็จะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ จังหวะนี้นะครับผมก็โอเคมันนะ แต่อันนี้เขาเห็นผมนะ ก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็อันนี้ก็มาเคคลิปพอนะครับ ว่าโจ๊กเกอร์เขาเห็นผมละ <coughs> จังหวะนี้เดินตรงเข้ากลางเลยครับผม เราเดินนำได้เลยนะ ให้เพื่อนเราเดินนำก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวเขาเข้ากันนะ เทสหายนะครับ นี่เราเข้าจังหวะดีๆเนาะเนี่ยเข้าไปเลยครับผม ตอนตีตีตีพยายามตีให้ได้นะผม ถ้าเกิดเราไม่ได้ตีเราจะไม่ได้ดูดเลือดเนาะ ก็ลิปโป้แนะนำนะผมให้ใช้ skill สอง skill หนึ่งให้หมดก่อนเนาะแล้วค่อย ulti นะครับ เพราะว่าผมเอาพลังแฝงไปเป็นลด cooldown เนาะ Devil Awakening นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราเราใช้ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยจน มี cooldown เนี่ยเรากด ulti ปุ๊บ เราก็จะอาจจะทำให้ลด cooldown ไปเนาะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใกล้จะกลับมาใช้ skill หนึ่ง skill สองได้อีกรอบเนาะทีนี้ตัดมาตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้ก็ฟาร์มไปเนาะ อย่างวันนี้ก็แนะนำถ้าไม่รีบจริงๆก็ให้รอ creep ให้รอ carry มา creep ก็ได้เนาะ แต่ผมรีบนะครับ ก็เลยเนี่ยผมรีบมาเก็บ objective เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เนี่ยรีบตีไปเลยเนาะ นี้ก็เตรียมพันดิสลาดดีๆนะ เนี่ยครับผมก็ได้มาแล้วนะ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับผมรับกลางนะ วันนี้อ่าไม่ต้องเคลียร์หมอนะครับผม แต่ต้องเคลียร์นะ เพราะว่า mage เราไม่ไม่เดินลงมาละ เนี่ยผมถ้าเกิดตัวเราได้ตีเนี่ย ยังไงซะก็เก่งอ่ะอันนี้มารอรับเพื่อนนิดนึงนะ เมื่อกี้บาง ulti เพื่อนนะครับ นี่ก็ตีไปนะ อันนี้อ่านาคอเขาหิวไปหน่อยเนาะ ก็ทำให้เขาตายไปนะครับผม เสร็จแล้วก็เนี่ยครับผมกลับไปฟาร์มเนาะ ก็เดี๋ยวตายไปตอนฟาร์มเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็มาลงข้างล่างนะ อันนี้ต้องมารับก่อนนะครับผมรับเพื่อนเนาะ เนี่ยผม อ่าแล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องรีบใช้ ไม่ต้องใช้ skill หนึ่งหรือว่า skill สองให้หมดก่อนก็ได้เนาะ เมื่อกี้ผมตายนะเพราะว่าผมตีไม่ทันนะครับ นี่ก็ตามมาเลยนะ วันนี้ก็ทำ damage นะผมพยายามทำ damage ได้เยอะที่สุดนะ นี้ ulti ไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพราะว่าเรายังไงซะเราก็ไม่ได้ตีเยอะๆอยู่แล้ว ครับโอเคจังหวะนี้เพื่อนบินเนาะ บินเดินไม่ตายนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะ เสร็จแล้วก็ไปรับกลางเนาะ แล้วก็ลิโป้นะสมมติว่าเลือด ถ้าเกิดว่าเราโดนเขาเปิดก่อนจริงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้หนึ่งหรือสองก่อนก็ได้นะ เราใช้ ulti เลยก็ได้นะครับผม เผื่อเราได้สวนเนาะ นี่ก็มาไล่ <coughs> นาคอนนะแต่นาคอสมาผิดทางนะผม ตอนแรกผมนึกว่านาคอสจะ invade blue นะแต่ไม่ใช่ผมก็ไม่เป็นไรนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็มาเก็บ object นะ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็โอเคเตรียมตัวก็พยายามดู minimap ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้กลางให้ให้ creep mage ดีกว่านะว่า mage เดี๋ยว mage เราไม่มีตังค์นะครับ นี้อ่า ต้องลงไปช่วยก่อนเนาะแล้วค่อยมาฟาร์มเลนนะครับ นี่อ่ะโจ๊กเกอร์เสีย flick นะก็พอแล้วผมถ้าโจ๊กเกอร์เสีย flick เนาะเพราะว่า ตัวผมเนี่ยตามไม่ทันอยู่นะเป็น fighter ตีนะผม เดี๋ยวนี้มารับเพื่อนนิดนึงเนาะ เนี่ยผมส่วน buff เนี่ยค่อยเอาก็ได้นะ นี่ไล่เลยนะ นี่ผมโดนเยอะไปหน่อยเนาะเนี่ยครับผมมันตีไม่ทันนะก็เลยตายไปครับ แล้วผมก็ไม่ได้กดแข็งเลยนะ โอเคเสร็จแล้วก็โอเคเดี๋ยวตัดไปเลยนะผม เนี่ยตัดมาตรงตี objective เนาะจังหวะนี้อ่าเขามาหืออือกับผมนะ เนี่ยแอนเน็ตแล้วเรามีดูดเลือดนะอันนี้เขาไม่ได้ออกตัดเลือดด้วยนะเห็นไหมครับ ก็คือเลือดผมยังเด้งเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดเขาออกตัดเลือดเขาอาจจะสู้ผมได้นะสำหรับเมื่อกี้นะผม หรือว่าเขาพลาดไปนะอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคแล้วก็มาตรงกลางเนาะ ตอนนี้ก็โอเคเดินไปรอบๆครับผม พยายามเดินหาเนาะ นี่เพื่อนเดินเปิดพุ่มให้นะครับเผื่อเราโดนดักนะ นี่เราทำ damage นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ออกเป็นมุลาเนาะก็จะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็ต่อได้ก็ ก็ต่อเนาะ แต่แล้วก็พอไม่มีอะไรทำแล้วก็ ไปฟาร์มก่อนเนาะอันนี้ผมไม่เลือกเปิดนะ ยังไม่เปิดนะเพราะว่าอีกทีมอยู่ใกล้อยู่นะครับใกล้พอสมควรเลยนะ ว่าเราติดอ่า ติด buff อยู่นะติด debuff อันนี้เปิดแล้วครับผมมี ulti เปิดใส่ carry นะ เนี่ยผม พยายามตีให้ได้นะ ถ้าเราตีได้เนี่ยเราจะรอดอันนี้ผมโดนล้วงนะโดน burst ไปก็ตายเลย อย่างผมเมื่อกี้ผมเลือดน้อยไปหน่อยเนาะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้กดแข็งแล้วนะกดไม่ทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเขา invade ไปแล้วนะ นี่ก็เล่นกับ mage ลำบากแล้วเพราะว่าผมยังไม่มีทอยเนาะ เนี่ยครับผมนี่ก็เล่นระยะนี่นะไม่ต้องรีบนะผม นี่รอเคลียร์ creep นะผมเดี๋ยว creep จะมาอีก wave หนึ่งเนาะ สำหรับฝั่งซ้ายนะผม นี่ผมกะจะไปแล้วแต่ผมรอเคลียร์ creep ก่อนดีกว่า ว่า creep มันจะชนพอดีนะครับผม นะครับ ก็ดู timing creep ให้เป็นเนาะก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเคฟาร์มฆ่าเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยก็ฟาร์มไปเนาะ ต้องรีบนะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะเข้าดีๆนะเห็นตรงนี้ mage เราโดนนะ แต่ก็โอเคยังไม่ถึงกับตายนะครับผม นี่ก็เดินเล่นไปก่อนเนาะพยายามเดินอ้อมๆนิดนึงนะครับ เห็นอันนี้ผมเดินอ้อมมาแล้วนะ นี่ผมดักดูนี่ผมกะจะลงไปเคลียร์ล่างนะแต่เสี่ยงไปหน่อยเผื่อเขามาปิดนะครับ นี่ก็เดินเข้าพุ่มไปนะนี่แบบมืดนะเพราะโอเคมีอันเน็ตเห็นนะ เห็นปุ๊บนี่ถอยนะเพราะว่านาคอสดันซ้ายอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ฟาร์มไปนิดนึงเนาะฟาร์มฆ่าเวลาไปนะครับ ก็รอมาเล่นตรงกลางเนาะนี่เคเคป่ะผม แล้วก็พยายามหลบ skill ทูเลนดีๆนะเพราะว่า skill เขาต่อค่อนข้างแรงนะผม วันนี้เทนเทนไถแล้วนะนี่เทนเขาพลาดนะครับผม พอเทนเขาไถปุ๊บเขามีแค่ flicker นะแล้ว flicker ระยะไม่ไกลแล้วอันนี้เขาตายนะเขาพลาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเสียป้อมซ้ายก็จริงนะแต่ไม่คุ้มนะเขานะครับ ผมลองเล่นดูนะแต่ไม่ดีเท่าไหร่นะผมกลัวเขา ulti ครับ เมื่อกี้ mage เราบินไม่ทันเนาะตายก่อนครับ ก็ไม่เป็นไรนะจังหวะนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่า mage เราตายนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็รอเล่นใหม่ก็ได้ครับผม ก็ค่อยๆเล่นนะผมถึงแม้ว่าเกมเราจะดูเสียเปรียบเนาะแต่เราสามารถพลิกได้ตลอดเวลานะ นี่ลองมาเล่นข้างล่างเนาะเผื่อได้ดักนะครับ แต่ก็ไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรครับผมนี่ก็ตี creep ไปเลย แล้วก็ดัน creep อีก wave หนึ่งเนาะเพื่อที่เราจะได้ไปทำเลนอื่นนะครับ เดี๋ยวดัน creep นี้ไปปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ นี่ผมลองเปิด Objective ดูนะ นะครับ อันนี้เขามานะนี่ผมก็ฝืนเปิดนะผม งานเปิดล่อเนาะ เปิดไปเลยครับผมเนี่ยได้พนิด เสร็จแล้วก็ถอยนะจังหวะนี้ต้องถอยนะเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ไกลเนาะ วันนี้นาคอสเข้าอ่า carry นะนี่ผมต้องช่วยทำ damage นิดนึงนะครับ เดี๋ยวทำ damage ให้อ่าอย่างน้อยเขาตายก่อน carry แล้วเนาะ วันนี้คุ้มมันนะ นี่เดี๋ยวผมรอปล่อยมังกรตรงกลางนะผม แต่เดี๋ยวรอ creep อีก wave หนึ่งก่อนเนาะ ดู minimap นะผมว่า creep ใกล้กำลังจะมาตอนไหนนะ โอเค creep เริ่มปล่อยแล้วนี่ครับผมปล่อยเลยนะ ปล่อยตรงกลางแล้วจริงๆจะปล่อยข้างๆก็ได้เนาะแต่เกมเราเสียเปรียบนิดนึงแล้วก็ต้องปล่อยในบ้านไกลๆหน่อยนะ วันนี้เกี่ยวเลยครับผม นี่ต้องเกี่ยวนะ เนี่ยผมดันไปเลยนะให้เขา skill ใส่เราให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะเราอึดอยู่แล้วนะ เราเขาไม่ได้ออกตัดเลือดด้วยนะ เหมือนจะไม่ได้ออกแล้วเนี่ยครับผมเราได้มาสามเลยนะ จังหวะนี้ครับผมมาพร้อมกับแนวผม Infinite Slayer นะ วันนี้รอจังหวะดีๆนะผมเผื่อนะเขาเขาพุ่งเข้ามาล้วงเนาะ โอเคแต่ก็ไม่ได้ล้วงเนาะก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็กลับไปฟาร์มก่อนนะ ว่า creep หมดละ โอเคก็ ก็ตีนะผมสามารถใช้ ดูดเลือดจาก creep ได้เนาะใช้ฟาร์มได้นะเพราะว่า cooldown ค่อนข้างไวนะครับผม นี่ตีไปนะ นี่ผมตีให้อ่าพลังแฝงเขาทำงานนะครับผม จะได้อ่าเวลา fight หน้าเนี่ยเขาจะไม่ไม่มีพลังแฝงไว้เล่นนะครับ ถือว่าอย่างน้อยก็ตอดเอาพลังแฝงเขาออกมาก่อนก็ได้เนาะ ในจังหวะนี้เขาถ่ายมานะนี่โดนดึงนะผมอันนี้เราต้องโฟกัสตัวบางๆครับนี่ครับ mage เราก็ทำดีนะเพราะว่าบินใส่ตัวบางๆครับผม เนี่ยผมเลือดแทบไม่ลดเลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับ สองเลยคือผมได้ตีเนาะ เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนนะมาตัวบางๆก่อนนะ จังหวะนี้เขาตายสามเนาะ เหลือแค่เทนกับอ่าทูเลนเนาะก็ น่าจะจบได้นะผม สองต่อห้าเนาะ น่าจะไม่ได้ การบ้านได้ง่ายๆนะผม วันนี้ผมกะจะไล่ไอ้นี่ออกนะแต่เทนเทนเขาทำดีนะเห็นไหมครับ เทนเขาถ่าย creep ออกนะออกจากระยะตีออกจากระยะป้อมเนาะ แต่ creep ไม่ตาย นี่ก็ตีบ้านเลยครับผมจบนะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะก็สามารถนำไปลองเล่นกันได้ดูนะครับผมเล่นง่ายเนาะสนุกนะผม แล้วก็ชนะง่ายๆเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ